สนับสนุนโดย เอปอน สนับสนุนโดย มิระ Discover Perfection Menstory นะฮะสนับสนุนโดยมิระและเอปอนนะฮะวันนี้นะฮะ product ที่เราจะนำมารีวิวนะฮะก็คือก้านเหล็กครับผมและเหล็กยี่ห้อนี้ฮะเป็นเหล็กที่นะฮะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยครับคว้าเงินรางวัลในทัวร์ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ พี จี เอ ทัวร์ แอล พี จี เอ ทัวร์หรือ Asian Tour หรือ European Tour เนี่ยนักกอล์ฟส่วนใหญ่ในโลกนะฮะใช้เหล็กยี่ห้อนี้ครับผมคือเหล็กยี่ห้อที่เรียกว่า Dynamic Gold ฮะ Dynamic Gold เนี่ยก็คือโอ้โหมีประวัติมายาวนานแล้วและเมื่อก่อนเนี่ย Dynamic Gold เนี่ยหรือความคิดของนักกอล์ฟเมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าก้านเหล็กเนี่ยโอ้โหจะเรียกว่าเป็นก้านที่หนักนะครับผมก้านที่แข็งน้ำหนักเยอะต้องใช้โปรตีแต่เดี๋ยวนี้นะฮะด้วยเทคโนโลยีในยุค สองพันสิบแปด เนี่ยฮะเหล็กที่ว่าเนี่ยฮะมันมีเรียกว่า customize มาสำหรับ นักกอล์ฟหลายๆรุ่นนะครับผมหรือนักกอล์ฟหลายๆวงสวิงหรือนักกอล์ฟหลายๆ club head speed เลยซึ่ง product ที่เรียกว่า Dynamic Gold True Temper นะครับผมตัว AMT นะครับผมตัว AMT เนี่ยครับคือถ้าเกิดเป็น product ใหม่ในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะตัว AMT เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเมื่อก่อนนะฮะนักกอล์ฟคนแรกเนี่ยที่ใช้ตัว Dynamic Gold True Temper เอ่อตัวนี้เนี่ยก็คืออดัมสกอตอดัมสกอตเนี่ยเป็นนักกอล์ฟคนแรกนะครับผมที่ใช้ product ตัวนี้ของตัวเอ่อ Dynamic Gold ก็คือตัว AMT เนี่ยอดัมสกอตเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นที่เรียกว่า เอ็กซ์ ร้อย นะครับอดัมสกอตเนี่ยใช้อันนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่เรียกว่า เรียกว่าเป็น อาร์ แอนด์ ดี ให้ทาง Dynamic Gold เลยว่าเออทำตัวนี้เนี่ยด้วยกันกับอดัมสกอตนะฮะและในปี สองพันสิบแปด เนี่ยอดัมสกอตนะฮะก็ยังคงใช้เหล็กรุ่นนี้อยู่ตัวนี้อยู่นะครับสำหรับตัว AMT และนะฮะตอนนี้เนี่ย product ใหม่ของปี สองพันสิบแปด ซึ่งนะฮะมาเอาใจสายเอเชียเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ย Dynamic Gold เนี่ยเขาจะมีสองฝั่งด้วยกันก็คือฝั่งที่มันเป็นอเมริกาและฝั่งที่มันเป็น Japan Spec ซึ่งเราเนี่ยเป็น Official Distributor นะฮะของตัว Dynamic Gold และ Project X ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเราจะมีสเปคที่เรียกว่าเป็นสเปค Japan ด้วย ซึ่งวันนี้นะ Product ที่เราจะนำมารีวิวเนี่ยก็คือเป็นฝั่งของ Japan Spec ครับนะฮะ Product ของ Japan Spec นะฮะก็คือจะแบ่งไว้ด้วยกัน สาม ประเภทด้วยกันนะฮะถ้าเกิดเป็น cat ใหญ่เลยก็คือจะประกอบไปด้วย อาร์ สามร้อย ครับแล้วก็ เอส สองร้อย ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นฝั่งของอเมริกาเนี่ยจะเป็นสเปค เอส สี่ร้อย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนักกอล์ฟในเอเชียเนี่ยนักกอล์ฟฝีมือดีเนี่ยควรจะใช้น้ำหนักที่เป็น เอส สองร้อย มากกว่า และตัวสุดท้ายครับคือ เอ็กซ์ ร้อย นะฮะคืออันนี้เนี่ยก็คือเป็น speed เดียวกันก็คือเป็น Speed Pro แล้วนะครับจะใช้ เอ็กซ์ ร้อย ซึ่ง product ตัวนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกไปด้วยกัน สาม รุ่น สาม สีด้วยกันสำหรับตัว AMT นะฮะตัว AMT เนี่ยประกอบไปด้วยกัน สาม สีก็คือ AMT ตัว Red นะครับผมตัว White นะครับผมและตัว Black เดี๋ยวผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูครับนี่สามตัวนี้สามตัวนี้นี่แตกต่างกันยังไง ก็คือหนึ่งนะฮะแตกต่างกันที่สีครับผมแต่สีเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วแหละว่าแต่ละสีเนี่ยมันมีความแตกต่างก็คือเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังอย่างนี้ครับตัว ที่เป็นสีแดงตัว AMT ที่เป็นสีแดงเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะเริ่มต้นที่ เก้าสิบห้ากรัมนะฮะเก้าสิบห้ากรัมเนี่ยก็คือจะเป็นเรียกว่าเท่ากันทุกเหล็กนะฮะสำหรับตัวสีแดงก็คือเป็นนักกอล์ฟที่เรียกว่า ความจริงเนี่ยคนที่ใช้ เหล็ก น้ำหนัก เก้าสิบห้าเนี่ยก็จะเป็นนักกอล์ฟที่ club head speed ไม่เยอะนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ไมล์เนี่ยใช้ตัวตัวนี้ได้เลยก็ขึ้นอยู่กับ flex ว่าคุณ speed เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ไมล์เนี่ยคุณอยู่ในช่วงไหน คุณอยู่ในช่วงไหนถ้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า คุณอาจจะใช้ อาร์ สามร้อย ได้ แต่ถ้าเกิด เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ไมล์ถ้าเป็นเหล็กเจ็ดเนี่ยคุณอาจจะใช้เป็นตัวที่เป็น เอส สองร้อย ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือจะตอบโจทย์เลยสำหรับนักกอล์ฟที่เรียกว่ามี tempo ที่ไม่ได้เร็วมากนักนะฮะก็จะเหมาะกับเป็นตัวนี้เลยสำหรับตัว AMT Red แต่ตัวต่อไปครับผมตัวที่นี่น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นตัวที่ขายดีแล้วกันสำหรับตัวตัว AMT รุ่นใหม่นะฮะก็คือตัวนี้ครับผมตัว AMT สองร้อย ที่เป็นตัว White หรือตัวสีขาว ตัวนี้นะฮะก็คือเขาจะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือตัวนี้เนี่ยน้ำหนักสตาร์ทเหมือนกันนะฮะที่ เก้าสิบห้ากรัม แต่นะฮะในเหล็กสั้นนะฮะเหล็กที่เรียกว่าเป็นเหล็กหวังผลเนี่ยน้ำหนักพวกนี้จะหนักกว่าฮะก็คือเรียกว่าเป็นไล่น้ำหนักเลยคือเหล็กยาวเนี่ยจะ เก้าสิบห้ากรัม เพราะว่าเหล็กยาวเนี่ยเราต้องการให้บอลเนี่ยมันตีง่ายตีลอย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักที่เบาสำหรับตัวเหล็กยาวไม่ว่าจะคุณจะเริ่มที่เหล็กสี่หรือเหล็กสามเนี่ยนะฮะน้ำหนักเนี่ยจะเบาอยู่ที่ เก้าสิบห้ากรัม แต่สำหรับเหล็กที่เป็นเรียกว่าเหล็ก ที่หวังผลอย่าง pitching เหล็กเก้าหรือเหล็กแปดหรือเหล็กเจ็ดเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้ากรัม คือเขาจะไล่เป็นช่วงๆไปคือน้ำหนักจะไม่เท่ากัน แต่สุดท้ายเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยเหล็กยาวก็จะยิ่งเบาเหล็กสั้นก็จะยิ่งหนัก อันนี้ก็คือเป็นหลักการ fitting ที่เรียกว่าเป็น common แล้วกันว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการที่น้ำหนักลงหัวเยอะนะครับในเหล็กที่เป็นเหล็กสั้น ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์เลยว่าถ้าเป็นนักกอล์ฟนะฮะ ฝีมือดี นักกอล์ฟ club head speed ค่อนข้างดี เป็นนักกอล์ฟ amateur ฝีมือดี club head speed ประมาณ แปดสิบ ถึงไม่เกิน เก้าสิบ ไมล์เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับผมตัวสีขาวเนี่ยก็คือมีสเปคตั้งแต่ อาร์ สามร้อย เอส สองร้อย และ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ฮะ โอเคครับ และตัวสุดท้ายนะครับของรุ่นนี้ครับผมก็คือตัว AMT ตัว Black นะฮะตัว Black เนี่ยครับผมก็นะฮะก็ปกติเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคของโปรใช้นะฮะตัวตัวนี้เนี่ยตัว Black เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกันสอง flex ด้วยกันก็คือ เอส สองร้อย และ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย แต่ข้อแตกต่างระหว่าง สาม สีเนี่ยหลักๆเลยคือเรื่องน้ำหนักฮะ ตัวนี้เนี่ยจะสตาร์ทที่ หนึ่งร้อยห้ากรัมสำหรับตัว Black นะครับผมก็คือเหล็กยาวที่สุดเนี่ยนะครับในถุงเนี่ยจะ หนึ่งร้อยห้ากรัม และเหล็กสั้นนะครับจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ก็คือเขาไล่น้ำหนักเลยก็คือความสเปคเนี่ยสเปคเดียวกันนะฮะแต่แตกต่างกันที่น้ำหนักแล้วเขาก็แยกเป็นสีแล้วกันว่าท่านจะอยู่ใน range หรืออยู่ใน product ช่วงไหนของทาง AMT นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันสิบแปด ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะอยากจะเรียกว่าลอง feeling นะฮะของก้าน AMT นะครับ Dynamic Gold นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเข้ามาลอง feeling ได้นะฮะที่ Artofgolf Fitting Studio ครับผมเราเปิดให้บริการนะฮะตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะครับผมถึงทุ่มครึ่งนะฮะเราเปิดให้บริการทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดนะฮะและที่สำคัญนะฮะเรามีเครื่อง Launch Monitor นะครับในการ Fitting นะฮะแล้วเรามีเครื่องดัด loft ดัดลายนะฮะไม่ว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยจะมีเอ่อเรียกว่าส่วนสูงเท่าไหร่นะฮะหรือเวลาจดแล้ว upright มากเกินไปเนี่ยหรือบางทีเนี่ยอาจจะแฟตไปเนี่ยเราสามารถนะครับ adjust ให้ได้หมดนะฮะสามารถเข้ามา fitting และปรึกษากับทาง fitter ของเราได้ฮะ fitter ของเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างสูงฮะแล้วเราเข้าใจนะครับผมนักกอล์ฟ amateur นะฮะในการ fitting นะครับผมและยังไงนะฮะวันนี้นะฮะทีมงาน Menstory ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Men Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Men Story อย่างแน่นอน